มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมรถยนต์ Isuzu d-max นะคันนี้ มาด้วยการเครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์บนหน้าปัดจะเร่งไม่ขึ้นนะฮะคันนี้เบื้องต้นนะเราทำการตรวจสอบเช็คนะครับ ไปดูนะ ให้ดูเลยว่าเป็นที่อะไรนะครับ ให้สังเกตที่คลัตช์คอมแอร์นะครับ ตัดปล่อย ตัดปล่อยตัดต่อนะเห็นไหมฮะ นี่ นะครับ เป็นหนึ่งอีกสาอ่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้รถยนต์วิ่งไม่ออกนะครับ อ่า เพราะว่าเกิดจาก ความร้อนในเครื่องยนต์นะคันนี้ ลูกค้าแจ้งบอกว่ารถวิ่งไม่ออกเราทำการตรวจสอบนะ ต่อไปนะเราจะนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบด้านในนะครับ อ่าเปิดประตูเข้ามานะครับ แอร์ เย็นไม่ฉ่ำเย็นน้อยนะฮะคันนี้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แอร์ไม่เย็นด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะครับ โอเคมาแล้วนะมาดูกันสิ เป็นที่อะไรนะครับ Engine Coolant Temperature Solenoid Sensor แล้วก็ Engine นะ Over นะ คือความร้อนนั่นแหละมันขึ้นนะครับ นี่นะเราแปลเป็นไทยได้อย่างนี้นะครับ สภาพหล่อเย็นเครื่องยนต์เกินอุณหภูมินะครับก็คือ ความเย็นอ้าวไม่ไม่ใช่นะครับก็คือความร้อนนะครับ ความร้อนขึ้นเกินอุณหภูมิที่กำหนดนะทำให้ กล่องตัดหรือกล่อง ไม่สั่งตามสภาพอากาศนะฮะทำให้เครื่องยนต์นะครับ เร่งไม่ขึ้นนะประมาณนี้นะฮะนะตรวจสอบเสร็จแล้วผมก็จะดับเครื่องยนต์นะครับแล้วก็จะทำการ แก้ไขนะ ไปดูในคลิปนะว่าเราถอดออกมาเราจะเจออะไรบ้างนะครับ คันนี้นะเราเพิ่งทำการดับเครื่องยนต์นะครับ กดดูที่ท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำน้ำไม่ดันนะน้ำไม่ดันแต่เขาแจ้งว่าความร้อนขึ้นนะครับทำการเปิดขึ้นมาดูสิ น้ำไม่ดันกดได้อย่างนี้ก็แสดงว่า ไม่มีแรงดัน นะในระบบน้ำนะครับ ก็กันไว้ก่อนเอาผ้ามาลองนะครับ เปิดออกมา เปิดได้ไหม จะมีล็อกอยู่ อ่าดูสภาพหม้อน้ำด้านในน้ำก็มีอยู่นะครับ แต่คราบสนิมนี่เยอะจังนะ เดี๋ยวเราจะถอดดูวาล์วน้ำกันนะครับ อ่าครีม มีบอก ร้อนนะครับระวังใช้ผ้า ดึงออกมา ดึงออกมาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุ้งสะดุ้งนะเจอน้ำร้อนเข้าไปสะดุ้งสะดุ้งนะครับ นะเดี๋ยวจะให้ทีมงานถอดวาล์วน้ำออกมาดูนะ อ่าเราเปิดฝา ที่ครอบ อ่าเสื้อวาล์วน้ำไว้นะถอดออกมาแล้วนะ สังเกตว่า วาล์วน้ำเปิดนะแต่เปิดน้อยนะครับอันนี้เพิ่งเปิดนะครับผม ตอนนี้รถส่งโควิดก็กำลังเยอะแยะไปหมดนะ อ่าวาล์วน้ำเปิดน้อยนะอุณหภูมิร้อนขนาดนี้นะคันนี้เบื้องต้นผมจะเปลี่ยน วาล์วน้ำและทำการไล่ระบบน้ำใหม่นะครับคันนี้นะฮะ ออกมาแล้วนะวาล์วน้ำตายนะครับผม ความร้อนขนาดนี้จริงๆวาล์วน้ำต้องอ้าอยู่นะฮะ คันนี้รถวิ่งไม่ออก เป็นที่ วาล์วน้ำไม่เปิดนะทำให้อุณหภูมิ ในห้องเครื่องนะสูงนะ แล้วก็ สั่งไปที่กล่องนะไม่ให้จ่ายน้ำมันนะครับ อ่าแล้วก็สั่งไปที่กล่องนะเพื่อให้กล่อง ตัดนะ รถทำงานได้ไม่เต็มที่นะเป็นสาเหตุหลักเลยนะของคันนี้นะเราจะทำการ เปลี่ยนวาล์วน้ำนะแล้วเซตระบบน้ำใหม่นะคันนี้นะเราทำการ ไล่ระบบน้ำใหม่นะ เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะ ฝาหม้อน้ำนะครับ หมดสภาพนะ ยางนี่ยุบหมดแล้วนะก็เปลี่ยนใหม่ดีกว่าไม่กี่ร้อยนะครับ ดีกว่าเครื่องยนต์พังนะครับ หม้อน้ำก็ควรใช้ของแท้นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนฝาหม้อน้ำแล้วก็ จะทำการวิ่งทดสอบนะ ทำการวิ่งทดสอบนะครับ ว่าอาการที่มานะคือ วิ่งไปนะเครื่องยนต์ตัดรอบเร่งไม่ขึ้นนะคันนี้จะหายไหมนะครับ ตามเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวไปวิ่งทดสอบกันนะครับ ตอนนี้เปิดแอร์แล้วนะสังเกตหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ ที่มานะคลัตช์แอร์จะตัดต่อตัดต่อตัดต่อนะตัดต่อนี่เกิดจากความร้อนนะความร้อนสูงนะแล้วกล่องสั่งตัดนะครับ
อ่าถ้าเปิดถ้าเกิดปิดฝาก็
อ่าสังเกตหน้าปัด นะครับ ความร้อนยังไม่ครึ่งเลยนะ ความร้อนยังขึ้นไม่ครึ่งเลยนะ ต้องวิ่งสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวความร้อนก็มานะครับ อ่าทีนี้ มาดูโค้ดที่ค้างอยู่นะครับ เป็นโค้ดเดิมนะ เราก็จะทำการเคลียร์ออกนะครับ ตกลงนะ ตอนนี้เคลียร์ออกจากกล่อง นะ ลองอ่านดูอีกรอบนะครับ มีไหม อ่าไม่มีแล้วนะครับ no code แล้วนะ ต่อไปผมจะออกไปวิ่งทดสอบนะครับ ตอนนี้ต้องวิ่งระยะทางยาวๆหน่อยนะ เพื่อให้ความร้อนมันขึ้นนะ กับอาการที่เครื่องยนต์ตัดแล้วเร่งไม่ขึ้นนะ จะกลับมาเป็นอีกไหมนะครับผมสำหรับ รถ d-max คันนี้นะ ที่เราทำการ เปลี่ยนวาล์วน้ำนะ และไล่ระบบน้ำใหม่นะ ระบบหล่อเย็นใหม่นะครับ เวลาขับคันนี้อัตราเร่งดีขึ้นชัดเจนเลยนะฮะ หลังจากที่เราเคลียร์โค้ดออกนะ ที่ติดค้างอยู่ในกล่องนะ อันนี้วิ่งอัตราเร่งดีขึ้นนะ แอร์เย็นขึ้นนะครับ นะ วิ่ง ดีมากเลยนะครับ อืม คันนี้จบแล้วนะครับ กับ งานที่เรา วิเคราะห์นะ ที่ลูกค้ามา บอกว่า อ่ารถยนต์เนี่ยบางครั้งวิ่งไปนะ มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะ ตอนที่ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ขึ้นมาเนี่ย รถจะเร่งไม่ออกไม่ขึ้นเลยนะครับ อ่า ที่เราตรวจเช็คเจอนะ คือรถเนี่ย เกิด overheat นะฮะ เกิด overheat เกิด overheat กล่องน่าจะตัดนะ ตัดการทำงานนะ ของระบบนะ เพื่อไม่ให้รถยนต์เนี่ยพังเสียหายนะครับ ไปมากกว่านี้นะ ก็เลย ตัดระบบไปซะนะทำให้เครื่องยนต์ขับไม่ได้นั่นเองประมาณนั้น นะ อันนี้ก็เราแก้ไขจบ นะจบแล้วพร้อมส่งลูกค้าแล้วนะ ผมวิ่งมาก็ประมาณสามสิบนาทีแล้วนะ เอามาวิ่งไกลมากเลยนะครับ นะ ก็เป็นปัญหานะ ถึงบอกว่า เวลา เอฟ ซี โทรมานะ ถามเรานะเราก็แจ้งว่าพี่ต้องมาดูหน้างานนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นหน้างานเลยนะ ให้เราตีราคาออกไปตามคลิปเลยเนี่ยเร่งไฟลุกเครื่องยนต์โชว์เร่งไม่ขึ้นเป็นที่อะไร อ่างบประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่คันนี้นะ ตรวจสอบเจอเป็นแค่วาล์วน้ำนะ วาล์วน้ำตายนะครับ วาล์วน้ำตายวาล์วน้ำไม่เปิดนะฮะ เลยเกิดความร้อนนะเครื่องยนต์ overheat นะกล่องสั่งตัด อ่า เข้าโหมด safe เขาเรียกโหมด safe อ่าไม่ให้ไม่ให้เครื่องยนต์พังเสียหายนะครับ หรือขับไม่ได้นะฮะขับไม่ได้ก็ต้องจอดนะฮะประมาณอย่างนั้นนะฮะ พอเข้าใจนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบนะฮะคลิปที่เราทำออกมานะเป็นความรู้ได้ไม่มากก็น้อยนะก็ช่วย กดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะฮะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.